เอาละครับและในคลิปวิดีโอนี้พี่สิบก็จะมาแนะนำแร่ที่ควรเก็บในอัปเดตนี้นะครับผมว่าเราควรจะเก็บแร่ไหนไว้บ้างนะครับผมแล้วก็แร่ไหนไม่ควรเก็บไว้นะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่สิบด้วยนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวการเก็บแร่เนี่ยเป็นแค่เฉพาะความคิดเห็นส่วนตัวของพี่สิบนะครับทุกคนไม่ต้องทำตาม 100% ก็ได้นะครับผมสามารถนำไปปรับไปประยุกต์ใช้ตามความคิดเห็นของตัวเองก็ได้นะครับผมมาเรามาดูในส่วนของตัวแร่ในกระเป๋าพี่สิบกันก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งพี่สิบอาจจะเก็บแร่พวกที่มันมีคุณสมบัติอะทุกอย่างเลยนะเอาไว้อย่างน้อยขั้นต่ำนะครับผมนั่นก็คือ1แร่นะครับผมแต่ว่าแร่ในการ craft พวกอุปกรณ์อาวุธและก็ชุดเกราะในอัปเดตนี้นะครับสิ่งที่ต้องหาเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบให้พาไปดูใน Index ละกันนะครับผมจะได้ดูง่ายนะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้ไอตัวแร่ Heaven น่ะพี่สิบยังไม่สามารถ drop ได้นะครับไล่มาตั้งแต่เมืองไอตรง spider แล้วกันนะครับผมไอที่เป็นถ้ำแมงมุมนะครับสำหรับถ้ำแมงมุมนะครับสิ่งที่ต้องเก็บนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับพี่สิบจะแนะนำให้ทุกคนเก็บแร่ฟอสซิลนี่ครับผมฟอสซิลนี้มันมีคุณสมบัติพิเศษครับนั่นก็คือเขาจะบวก damage ให้ 17.5% นะครับผมแต่ว่าจะลด speed ใช่ไหมลด speed 5% หรือว่าลดเลือดเนี่ยพี่สิบไม่แน่ใจอันนี้น่าจะลด speed ใช่ ไอตัวฟอสซิลเนี่ยครับมันจะลด speed ตัวเอง 5% แต่ว่าจะบวก damage ให้อาวุธก็ได้ชุดเกราะก็ได้ครับผม 17.5% ซึ่งเป็นแร่ที่ค่อนข้างดีในการ craft อาวุธนะครับผมเดี๋ยวในส่วนของตัวแร่เนี่ยพี่สิบจะบอกว่าทำไมถึงมีความจำเป็นต้อง craft อาวุธนะครับเรามาดูที่แร่ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับผมแร่ถัดไปนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการ craft อาวุธขอไว้ครับ craft ชุดเกราะนะครับพี่สิบก็จะแนะนำให้เก็บตัวแร่นี้เอาไว้นะครับผมนั่นก็คือแร่เวลชายนะครับอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับแร่นี้มีคุณสมบัติพิเศษก็คือมันจะบวกวิ่งเร็วอะครับให้กับชุดเกราะนะครับผม 20% นะครับผมสามารถ stack ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งแร่นี้พี่สิบบอกเลยเป็นแหล่งหาเงินชั้นดีครับเพราะว่าเวลาทุกคนขุดอะ ไอตัวหินใหญ่อะครับจริงๆมันออกหลายหินนะเนี่ยมันมีโอกาสออกหลายหินครับแต่ถ้า ไปตีตัวหินใหญ่ตัวนี้ครับตีหนึ่งทีบางทีมันออก4เม็ด5เม็ดแบบนี้ครับทุกคนมันเลยเป็นแร่ระดับ legend นะครับผมที่หาเงินได้ค่อนข้างไววิธีการหาเงินก็คือเนี่ยครับให้ทุกคนทำการกด forge นะครับผมแล้วก็เลือกเป็น armor หลังจากนั้นก็เอาไว้เนี่ยตีชุดเกราะระดับ เขาเรียกว่าระดับอะไร heavy ครับ heavy เนี่ยแล้วก็เอาไปขายครับผมจะได้เงินค่อนข้างดีเลยนะครับผมซึ่งถ้าจะเก็บจริงๆอ่ะพี่สิบแนะนำเก็บไว้สักประมาณ100ก็ได้นะผมขั้นต่ำประมาณ100นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวปริมาณก็แล้วแต่คนเลยอันนี้อาจจะเก็บสักถ้าใครจะ craft อาวุธอ่ะค่อยเก็บครับถ้าใครยังไม่ craft ก็เก็บไว้สัก 20-30 แต่ถ้าจะ craft อาวุธแล้วก็แนะนำให้ดองไว้สักประมาณ101เพราะว่าโอกาสอาวุธมันหลุด rate ค่อนข้างเยอะครับผมเดี๋ยวนี้นะช่วงนี้นะครับแล้วก็แร่อันนี้ครับจริงๆก็เป็นแร่ที่ค่อนข้างดีมันบวก stamina ครับผม stamina คืออะไรนี่ครับ stamina ก็คือไอ้หลอดอันเนี้ยหลอดอันนี้ครับ หลอดที่ว่าเรา dash อะแต่พี่สิบไม่ได้ใช้เลยครับผมไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เพราะว่าพี่สิบไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ combo set ในหัวที่จะต้องใช้ stamina ครับพี่สิบก็เลยอาจจะเก็บไว้แค่ประมาณ10-20นะครับผมเผื่อไว้เอาไป craft อะไรอันนู้นอันนี้อันนั้นครับผมก็ประมาณนี้เก็บไว้ได้ครับเก็บไว้ได้แล้วก็แร่ snow แร่ snow จริงๆพี่สิบก็ไม่ได้ใช้เลยนะในการทำอาวุธครับผมแร่ชนิดนี้ก็คือเวลาเราเอาไอตัว snow อะมาใช้ครับเวลาโจมตีศัตรูนะศัตรูจะโจมตีช้าลงแล้วก็เคลื่อนที่ช้าลงนะครับผม อันนี้ซึ่งมันบวกค่า multiply อยู่ที่8 8แต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับแต่ว่าพี่สิบไปเล่นเป็นตัวอื่นดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแร่ snowy พี่สิบก็เลยจะเก็บไม่ได้เก็บเยอะครับผมเก็บแค่ประมาณถ้าใครจะเก็บติดกระเป๋าไว้ก็ไว้สักหนึ่งก็ได้ครับผมแต่พี่สิบเผื่อไว้ใช้ มีแบบเหตุการณ์อะไรต้อง craft นะครับแร่ถัดมาครับผมเป็นแร่ระดับ mythic นะครับผมนั่นก็คือไอนะครับ แร่นี้ก็เป็นแร่ที่มีคุณสมบัติบวกในเรื่องของการ craft อาวุธครับเวลาโจมตีจะมีโอกาสติดแช่แข็งแต่ข้อเสียของแร่นี้ก็คือมันมี cooldown ครับผมพี่สิบก็เลยแบบว่าอาจจะมาใช้ในบางสถานการณ์นะครับผมแต่ก็ควรเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่ามันเอาไว้ craft พวกอุปกรณ์อาวุธได้ครับผมมันให้ค่า multiply ค่อนข้างสูงนะครับอย่างไอ้แร่ไอตัวนี้ครับพี่สิบก็เอามาทำการ craft หอกที่พี่สิบทำคลิปไปนะครับทุกคนนี่แบบเป็นหอกอะไรนะหอก Angelic Spear นะครับผมหอกนี้ครับก็ได้ damage อยู่ที่189นะครับผมเป็นแร่ที่สามารถเอามา craft ได้ครับแต่ยังสามารถไปได้สุดกว่านี้นะครับทุกคนมาเรามาดูแร่ถัดไปนะครับแร่ชนิดนี้ก็เก็บไว้สักถ้าใครจะ craft อาวุธอะครับก็เก็บไว้สักประมาณ100ก็ได้ครับผมการหลุด rate ครับเพราะว่าสมมุติว่าเราอยากได้อาวุธประเภทที่มันเป็น 1/4 1/8 1/10 อะครับ มันต้องใช้ค่อนข้างเยอะครับกว่าที่เราจะติดถ้าเราไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นนะครับผม สำหรับในส่วนของตัว spider ครับก็จะมีแค่ประมาณนี้เลยแค่1 2 3หลักๆนะครับ หลักๆเก็บแค่3ชิ้นนี้นะ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเหมืองออกนะครับผมตัวนี้นะไอเหมืองด้านบนนะครับแร่ที่พี่ดิบจะเก็บนะครับผมก็จะมีเป็นในส่วนของอันดับหนึ่งเลยนะครับผมก็คือ crimson ครับ crimson เป็นแร่ที่ค่อนข้างดีครับผมไม่ใช่ค่อนข้างดีแต่โคตรดีเลยครับผมสำหรับการทำอาวุธเพราะมันจะบวก damage กายภาพครับ 20% โดยที่ไม่มีการลดเลือดหรือลบความเร็วหรืออะไรไม่มีการติดลบอะไรใดๆครับและที่สำคัญค่า multiply มันได้ 8.5 เลยครับทุกคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งแร่ที่ meta ในการทำอาวุธต้องมีติดเอาไว้นะครับใครไม่ได้ทำอาวุธแล้วไม่มี crimson ติดเอาไว้ถือว่าพลาดเลยนะครับทุกคนแร่ชนิดนี้นะครับ ที่พี่สิบจะเก็บไว้นะ แล้วก็แร่นี้อ่ะจริงๆมันมี buff ครับ นั่นก็คือไอตัว Poison แต่พี่สิบไม่ได้เล่นอาวุธประเภท Poison ครับผมพี่สิบก็เลยไม่ได้ใช้งาน แต่ว่าถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้ได้ครับ เพราะว่าพี่สิบก็เก็บเอาไว้สักประมาณ 10-20 ครับทุกคนเนี่ยก็เก็บไว้ขายครับเล่นเก็บไว้ขายครับเล่นได้ครับ ไม่เกิน 20 ครับ ถ้าจะ craft อาวุธนะทุกคนแต่ว่า คือพี่สิบเก็บทุกแร่อยู่แล้วที่มันมีคุณสมบัติที่มีพวก buff passive ต่างๆนะครับผม ก็มาดูที่แร่ถัดมานะครับผมก็คือเป็นในส่วนของตัววอยนะครับผมวอยอันนี้ก็บอกเลยครับ ถ้าใครจะ craft อาวุธนะครับผมต้องมีอย่างยิ่งครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวอยเนี่ยครับมันจะบวกในส่วนของโอกาส critical 33%แล้วก็บวกในส่วนของตัว damage critical 15%แต่มันจะลดเลือดใช่ไหม ลดเลือด 15%ป่ะพี่สิบก็ไม่แน่ใจว่าลืมแล้วว่ะแต่ว่ามันมีลดเลือดครับไอตัวเนี้ยมันมีลดเลือดครับแต่เพิ่มโอกาส critical นะครับผมซึ่งถ้าเอามา combo กัน2อันเนี้ยยังไงก็เจ๋งครับเฟี้ยวเลย อันนี้นะครับเอามาเล่นได้นะครับผมบวกค่า multiply ดู10เนี่ยแทบเท่ากับไอตัวระดับ mythic เลย mythic มันสูงกว่าแค่ 0.5 ครับผมนี่นะโอกาส cri นะครับควรจะมีติดไว้นะครับ แล้วก็แร่ถัดมานะครับผมก็คือ3แถว4อันล่างนะครับควรเก็บทุกอันนะครับอันนี้เพราะว่าอะไรครับเราใช้เยอะมากเนื่องจากว่าการ craft ชุดเกราะนะครับ main เลยพื้นฐานเลยครับจะต้องมี Etherealite ครับมันบวกเลือด 35% pure ๆเลยนะครับผมทีนี้เนี่ยอันนี้นะควรมีครับเพราะว่าชุดเกราะ เนื่องจากว่าพี่จะเปิดให้ดูดีกว่า ชุดเกราะนะครับผมในการ craft ชุดเกราะเนี่ย เนื่องจากว่าอัปเดตเนี่ยครับมันมีชุดเกราะใหม่เข้ามาที่เป็นชุดเกราะวูฟซึ่งมันมีโอกาส1ใน4นะครับผมในการ craft ที่จะติดนะครับบางทีเราหลุดเลยไปนี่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 กว่าจะติดอันนี้ครับมันต้องใช้เยอะมากครับผมนี่พี่สิบยังไม่มีชุดเกราะวูฟมาใส่เลยนะตั้งแต่เล่นมานะครับ แล้วก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวแร่ Etherealite ครับผมควรเก็บไว้ควรเก็บเยอะเลยครับไอเนี้ยเกิน100ได้เลยครับ100 200เก็บไปได้เลยนะครับผมทุกคนแต่อย่าไปเก็บดองไว้เยอะครับเก็บแล้วก็ craft เก็บแล้วก็ craft เรื่อยๆครับมันจะได้ไม่รกกระเป๋าเราเวลาเราฟาร์มนะครับแล้วก็มาดูแร่ถัดมานะครับผมแร่ระดับ relic นะครับผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะซัวยาฟอลหรืออะไรสักอย่างนะครับผมพี่สิบเรียกว่าแร่ดอกไม้นะครับผมแร่ชนิดนี้นะ ก็คือ มันเป็นแร่ที่ไม่มีคุณสมบัติอะไรให้ทั้งอาวุธและชุดเกราะแต่ข้อดีของมันคือมันบวก multiply 15% ครับผมทำไมถึงควรเก็บไว้ครับสมมติว่าพี่สิบอยากจะ craft ชุดเกราะชุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพี่สิบให้ดูนะสมมติว่าถ้าพี่สิบอยาก craft ชุดเกราะชุดหนึ่งเป็นชุดเกราะ อันนี้ก่อนเรา starter ที่อันนี้ ปกติสูตรที่พี่สิบเคยแนะนำทุกคนอ่ะจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็พี่สิบอาจจะใส่สมมติใส่เป็นโมซาซอใช่ไหม12แล้วก็อีกอันนึงพี่สิบใส่เป็นวิ่งไว12ใช่ไหมครับทุกคนดูค่า multiply นะคือตอนเนี้ยมันจะได้บวกเลือด 35% บวกเลือดอีก 35% ลด speed 20แล้วก็ลด speed 25แล้วก็บวก speed 20ใช่ไหมทุกคน และดูค่า multiply มันจะอยู่ที่ 8.19 นะครับแต่ถ้าหากพี่สิบลดไอ้ตัวเนี้ยลงมา3ก้อน และพี่สิบใส่ตัวนี้ครับผมทุกคนดูค่า multiply 8มันเพิ่มไปเป็น8นี่เป็นปิดปิดปิดมันเพิ่มไปเป็น 8.58 ครับแต่ buff ที่พี่สิบยังได้อะยังคงได้ buff เต็มจากทุกหินครับอันนี้ยังคงเป็น35อันนี้ยังคงเป็น35แล้วก็ลด speed 25แล้วก็อันนี้เป็นเพิ่ม speed 20ครับ แต่ว่าอะไรสิ่งที่ได้มาเพิ่มคือค่า multiply มันเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าเราเอาแร่นี้มาดึงนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันเลยเป็นข้อดีของแร่ชนิดนี้นะครับผมซูราฟอร์ นี่ครับนี่ก็เป็นเทคนิคในการ craft ชุดเล็กๆน้อยๆที่เราควรเก็บไว้นะครับผมแร่ชนิดนี้นะครับแล้วก็แร่ Heavenite พี่สิบไม่รู้ข้อมูลแต่ยังไงก็ต้องควรเก็บครับผมเพราะมันบวกค่าตัวเนี้ย25มั้งถ้าพี่สิบที่ดูข้อมูลมาควรเก็บไว้และที่สำคัญที่สุดเลยครับอันนี้ยิ่งมีเยอะยิ่งดีครับมันคือของ End Game ครับผม DY นะครับนี่ก็อย่าลืมไปเก็บมานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่สิบก็เก็บได้ประมาณนี้ครับ นี่ วันละเม็ด2เม็ดครับผมแต่วันแรก8เม็ดคือแบบ drop เยอะมากครับวันแรกรู้สึกว่าเหมือนเขาจะปรับ rate drop ด้วยนะทุกคนก็ตอนนี้เหมือนกับ luck จะมีผลแล้วนะครับก็อย่าลืมไป ทำการฟาร์มกันมาแล้วกันนะครับผมนี่ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบที่พี่ติบมาแนะนำนะครับผมควรเก็บแร่ชนิดไหนบ้างเดี๋ยวพี่ติบสรุปให้อีกทีนึงเอาเฉพาะหลักๆเลยนะหลักๆเลยนะครับผมมีฟอสซิลไม่ต้องเก็บเยอะก็ได้แต่ควรมีครับผมในการทำอาวุธ แล้วก็มีเวลชายนะครับผมมีเป็นไอไอนะครับมีเป็น crimson มีเป็นวอยแล้วก็แถบล่างทั้งหมดนะครับผมแล้วพี่สิบลืมไปทำไมฟอสซิลถึงจำเป็นครับสมมุติว่าคนที่จะ craft อาวุธเริ่มต้นนะครับพี่สิบจะแนะนำเลยก็จะเป็นประมาณนี้ base พื้นฐานเลยครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับ ให้ใส่ crimson crimson ต้องมีติดไว้สมมติจะ craft หอกแล้วกัน ใส่ crimson ใส่ crimson แล้วก็ใส่วอย ใส่ crimson แล้วก็ใส่ไหนนะ สำหรับคนที่แบบไม่ได้มีแร่สูงๆนะครับ crimson ฟอสซิลฟอสซิลไปไหนละนี่ฟอสซิล5ครับ แล้วก็ใส่วอยไปได้เลยครับผมวอยอยู่ไหนวะวอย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 หาวอยไม่เจอทุกคนตามไม่ดีแล้วเนี่ย วอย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 นี่ครับ นี่ ใส่เป็นแบบนี้เลยครับทุกคนจะได้ passive ก็คือโอกาสคีบวก damage บวก damage นะครับผมแบบนี้แหละอย่าลืมเนี่ยครับ นี่สมมติจะ craft ครับ เซตพวกนี้คือเซตหลักเลยครับผมที่ควรจะทำอาวุธแต่ถ้าใครมีแร่ระดับสูงอ่ะเราสามารถถอดไอ้พวกนี้ออกไปได้ครับผมสมมติว่าพี่สิบเอ้ยแร่เนี่ยมันบวกค่า multiply น้อยแล้วมันได้ damage 17.5 ใช่ไหม ซึ่งถ้าพี่สิบมีในส่วนของตัวอันเนี้ยครับพี่สิบก็จะใส่ไปแบบนี้ซึ่งมันจะได้ damage เยอะกว่าแต่จริงๆไอ้ตัวแร่ กากันทัวตัวเนี้ยครับไม่ควรที่จะเอาไปผสมกับแร่อะไรควรที่จะ craft pure ๆครับเพราะเราจะได้ค่า multiply ค่อนข้างเยอะครับนี่เห็นไหม นี่ multiply ค่อนข้างเยอะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับลองไป adapt ปรับใช้อันกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าหากมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่สิบด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู